สวัสดีครับ พี พี Auto Car ครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับคลิปดีๆรถดีๆของเรานะครับก่อนที่ชมคลิปกันนะครับก็รบกวนกดติดตามนะครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับชื่อช่อง พี พี Auto Car ทู Channel ในช่อง YouTube ของเรานั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูกันวันนี้นะครับ Toyota Vios นะครับปี สองพันสี่ Auto หนึ่งจุดห้า อี นะครับตัวนี้เป็น Ivory แล้วก็ภายในเป็นลายไม้ด้วยนะครับมาพร้อมกับล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ นะครับ นะครับ นี่ฮะ สวยๆกันเลยทีเดียวนะฮะทรงสวยครับแล้วก็มีตัดหมอกล่างด้วยนะครับนี่ครับชมแวบ อ่ะมาดูกัน สีสันเนี่ยถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ริ้วรอยเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ นี่นะฮะ นะฮะขนแมวนะครับนะครับขนหมาหรือว่าขนนกพิราบขนไก่ขนเป็ดไม่มีเลยนะครับริ้วรอยไม่มีแต่อย่างใดกันเลยทีเดียวนะครับ ตลกปะเนี่ย ไม่เอาอย่าตลกเลย ตัวนี้เป็นตัว E นะครับดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับถ้าตัวธรรมดาเป็นตัว J เนี่ยตัวนี้จะไม่ใช่ดิสเบรกจะเป็นดำนะครับตัวนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ สวยๆก็เลยทีเดียว น่าใช้ครับรถยอดนิยมครับ Toyota Vios ครับ นะครับไปไหนก็ไม่ต้องกลัว
มีไข่สองฟอง
ตัวอะไรนะ
ตัวพิเศษ
ทำไมอ่ะ
มีไข่สองฟองข้างใน
อืม ถึงว่าธรรมดาสามสิบพิเศษสามห้าไม่เอานะ นี่เล่นมุกอะไรเนี่ยอ่ะฟังเสียงนิดนึง โอ้โหติดซิ่งครับผม นี่ฮะภายในลายไม้นะครับแผงประตูสะอาดสีครีมนะครับเบาะกำมะหยี่นะครับ ไม่มีขาดไม่มีอะไรอย่างใดนะฮะนี่ฮะลายไม้สวยๆก็เลยทีเดียว นี่ฮะแล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้ามีตัดหมอกด้วยนะครับตัวนี้ที่พิเศษคืออะไรรู้ไหมจ๊ะตัวนี้ได้การันตีจากทางขายดีด้วยนะจ๊ะ นะครับพนักงานขายดีมาตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับว่ารถ บ้านพร้อมใช้แล้วก็ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักจมน้ำแต่อย่างใดนะครับขอดูนิดนึง นี่ครับผมแม่การันตีจัดให้จากขายดีนะครับผมอ่ะมาดูรถต่อภายในเรียบร้อยนะครับเบาะหลังก็โอเคนะครับ นี่ฮะ สีครีมเบาะเบิดสะอาด โอเคอ่ะแสนกว่าบาทนะครับ ถือว่าได้แบบนี้ก็โอเคนี่สตาร์ทอยู่นะ เงียบมาก โอ้มีลอตเตอรี่ด้วย ไม่เป็นไรจ้ะ เกรงใจ รวยพอแล้ว นี่ฮะภาษีนะครับ นี่ครับโอ้โห เรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะครับสติกเกอร์นะครับ ก็ยังอยู่ครบนะครับแล้วก็แผ่นเพจนะครับก็ยังอยู่นะครับซุ้มโช้คนะครับแล้วก็ ห้องเครื่องโดยรวมถือว่าเรียบร้อยมากๆนะครับ อ่ะคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่ะ เอฟ ซี ต้องไม่พลาดครับคันนี้ถือว่าเรียบร้อยมากๆโอ้โห เอฟ ซี ต้องไม่พลาดนะคันนี้ นะครับแล้วก็โหลดมาพองามนะครับรถสวย โอ้โห การขับขี่นี่ก็สวยงามนะครับ Vios ของเรานะครับ สวยอะรถเรียบร้อยนะครับวันนี้มีรีวิวหลายคันเลยนะครับ เอฟ ซี ต้องห้ามพลาดเลยนะครับ ติดตามกันไว้นี่ฮะโอ้โห สุดยอด ปวดท้องวะเนี่ยรีบไปไหนวะเนี่ย สนใจติดต่อมาขอบคุณมากๆครับ